ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna Classic นะครับเป็นข่าวหลักอยู่แล้วข่าวแรก และใครอยากที่จะรับชมข่าวเพิ่มก็สามารถที่จะรับชมเพิ่มได้นะครับ ส่วนใครที่ อยากที่จะชม Luna ข่าว Luna Classic อย่างเดียวก็ แค่นั้นพอนะครับ แค่ข่าวแรกพอ โอเคครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็ ตัวของหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาดูตัวของข่าว Terra Luna Classic ด้วยกันนะครับ ก็มีการปรับสูงขึ้นระดับแนวรับก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หกพัน นะครับ ก็ดูเหมือนว่า อัตราการ burn เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ การโหวตของชุมชนเนี่ย ก็เริ่มขึ้นด้วยนะ จากนั้น Terra Luna Classic ก็อยู่ที่ หกพัน ใช่ไหมที่ ศูนย์สี่ ตัวนะครับ ระดับคงที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาโทเค็นลดลง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วนะ แล้วก็ Luna ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คิดว่า ราคา ประมาณนี้แหละ สามพัน ถึง หกพัน น่าจะเป็นฐานที่ต่ำที่สุดแล้ว Luna Classic Matrix นะครับ โทเค็นมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านโทเค็นก็ถูก burn ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา การ burn เหล่านี้ทำให้จำนวนครั้งนะครับ ที่เหรียญเนี่ยถูกทำลายตั้งแต่เริ่ม เริ่มทำนะครับ ซึ่งมีมากกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านโทเค็นนะ และการ burn ส่วนใหญ่ในสัปดาห์นี้มาจาก Luna Foundation Guard ซึ่งเป็นการ burn โทเค็นมากกว่า สองร้อยสิบเอ็ด ล้านโทเค็น เมื่อวันพุธนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังการ burn ของ Terra Luna Classic เนี่ย USDT หรือ USTC นะครับ โทษที Terra Classic USD มากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านโทเค็น นะ ก็การ burn เนี่ย ก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับ Luna Classic สองร้อยสิบเอ็ด ล้าน Luna Classic ส่วนตัวของ USTC ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านโดยประมาณนะครับ ก็ทำให้เห็นว่า USTC ช่วงนี้ดูเหมือนเร่งและมีอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นข้อมูลมาจาก มิสเตอร์ Diamond Hand วัน นะ โพสต์ใน X นะครับ ซึ่งวันที่ สอง เมษายน ปี สองพัน ยี่สิบห้า นะ ก็ถ้าเกิดพูดถึงการวิเคราะห์เนี่ย ในช่วงเมษายนเนี่ย ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ น่าจะปลายเดือนหรือต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆก็น่าจะเป็นช่วงสงกรานต์พอดีก็ ทางคุณโดคอนเนี่ยก็จะต้องถูกพิจารณาคดีนะครับ แต่ก็จะเป็นการพิจารณาหลักฐานแหละ นะที่มีอยู่ของ ของตัวของศาล นะครับฎีกา ซึ่ง ศาลฎีกาก็ปวดหัวกับคุณแกรี่เกนเซอร์มากเลย นะที่คดีแพ่งไปสรุป ไอตัวคดีอย่างนั้นนะครับแล้วก็ให้ตัว Terra Luna เสียค่าปรับ นะในฐานะที่เป็นผู้แพ้คดีแล้วก็เป็นผู้ล้มละลาย ปัญหาคือว่าการพิจารณาคดีเนี่ยมัน พิจารณาคดีจากการใช้นะครับผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาโหวตใช่ไหมนะครับแต่ไม่ได้พิจารณาคดีในตัวของหลักฐานว่า ตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับที่จะนำไปสู่ความผิด นะก็เลยต้อง มา ทางคดีอาญาเนี่ยต้องมารับช่วงนะ ก็เป็นความช่วยของ คุณแกรี่แหละนะแล้วความช่วยอันนี้ก็ไม่ได้ช่วยราคาของ Luna Classic ไปไหนเลย นะครับแล้วก็ไม่ได้บทสรุปด้วย นะ ต่อมานะครับเรามาดูข่าวของ Coinbase ด้วยกันนะ Coinbase รู้สึกกำลังจะที่จะ list เหรียญแล้ว Altcoin เพิ่มนะครับในการจดทะเบียนอันนี้เป็น Coinbase นะ อ่าเหรียญเนี่ยได้เพิ่มคือ อาร์ เอส อาร์ คือ Reserve Right นะครับลงแผนงานจดทะเบียน นะเรียบร้อยแล้วนะ ก็ จริงๆมีทั้ง Binance แล้วก็ Upbit ด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในเครือข่าย Base หรือ Coinbase Layer สองนะครับเป็นเงินสกุลดิจิทัลของ Coinbase แล้วก็ Project Reserve Right นะครับก็เป็นโทเค็น DeFi ที่มุ่งหมายถึงการนำ Stablecoin ของ อาร์ ที Token นะครับของตนไปค้ำประกันแล้วก็ผ่านการ Staking แล้วก็เป็นการพวกกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นโครงสร้างของการเงินนะครับจริงโปรเจกต์เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วแต่ว่าเหรียญนะเพิ่งมา มา ทำการระดมทุนนะแค่ตอนนี้นะครับมาเพิ่งมาระดมทุนตอนนี้นะ จริงเหรียญมันก็นานแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวของ อ่าคุณจัสตินซันละกันนะครับคุณจัสตินซันเนี่ยตอนนี้ติดอันดับผู้รวยที่สุดใน ตลาดคริปโตเนี่ยก็ติด top แล้วนะอันนี้มาจากนิตยสารชื่อ Forbes นะครับ ก็กลายเป็นมหาเศรษฐีนะคริปโต รายล่าสุดนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในรายชื่อ ของมหาเศรษฐีของโลกนะครับ ของ Forbes นะ ในขณะเดียวกันซีซี่นะครับ ก็ยังคง รักษาตำแหน่งของเขานะ ในฐานะ มหาเศรษฐีด้านคริปโตที่ร่ำรวยที่สุดนะครับ ตามรายชื่อ เศรษฐีโลกของ Forbes นะ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จัสตินซันมีสินทรัพย์เนี่ยประมาณ แปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์นะ ทำให้เขาเป็นอันดับที่ สามร้อยห้าสิบสาม นะ เป็นผู้ก่อตั้งทอนหรือเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ก็เพิ่งเข้ามามีรายชื่อไม่นานนี้ อ่าเรามาดูข้อมูลจาก Arkham นะครับ Intelligence ว่าจัสตินซันมี สินทรัพย์อยู่เท่าไหร่นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ณ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ อ่าคริปโตมีทั้งหมด สิบหก รายชื่อเลยนะครับ เป็นเหรียญมีม นะ แล้วก็ สินทรัพย์รวมสุทธิมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์นะครับ ส่วน ซี ซี ก็อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะ ก็ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มขึ้นมา โอเค ต่อนะครับ เรา มาในส่วนของ อ่า ตัวของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมขอ อ่ะ อ่านหัวข้อหน่อย เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย ปฏิเสธข้อเรียกร้องมูลค่าหลายล้านเหรียญสหรัฐกรณีพลาดกำหนดเส้นตายของ เค วาย ซี นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ปฏิเสธคำร้องนะของผู้ใช้ที่สามารถเริ่มกระบวนการ อ่า เค วาย ซี หรือเราเรียกว่า Know Your Customer นะครับ ในวันที่ สาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของศาลล้มละลายของสหรัฐ ที่อนุญาตให้ Exchange เนี่ยเผยแพร่คำร้องที่ถูกปฏิเสธและลบออกจาก ภาระผูกพันได้ แม้ว่า Exchange เนี่ยจะไม่ได้ระบุค่าใช้จ่ายของการเรียกร้องที่ปฏิเสธนะ แต่ผู้ใช้ X เนี่ย รายหนึ่งนะครับ คือคุณ อ่า มิสเตอร์โพโพนะ มิสเตอร์สีม่วงนะ ว่าคาดว่าคำร้องเนี่ยมีมูลค่าประมาณ สามร้อย ล้านดอลลาร์นะ ก็น่าจะต้องไปเสียค่าปรับ กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ เอฟ ที เอ็กซ์ อาจจะต้องมีการใช้หนี้นะครับ อันนี้เป็นก้อนใหญ่เลยคือเดือนพฤษภาคม ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้คือตลาดคริปโตยังไม่ได้ไปเลย นะ ผมก็คิดว่าคริปโตน่าจะไปเล่นตอนช่วงอีสเตอร์นะ นะครับ ไปขึ้นตอนตอนช่วงอีสเตอร์กันอีกที นะ ผมว่าคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ เพราะว่าช่วงนี้น่าจะลง น่าจะลงก่อนอีสเตอร์สักนิดหน่อย แล้วก็ไปขึ้นบิตคอยน์ไปขึ้นจริงๆอ่ะตอนช่วงอีสเตอร์นะครับ แล้วก็น่าจะมีการเรียกร้องประมาณ สี่แสน รายการนะครับ นะแล้วก็อนุญาตโดยมีน้อยกว่าประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ แล้วจะเห็นว่ามีประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ละรายการนะครับโดยมีมูลค่า วันที่ยื่นคำร้องเนี่ยสามร้อยสี่สิบสี่ล้านดอลลาร์นะครับก็ อ่าเป็นการลดภาระผูกพันลงประมาณสามร้อยล้านดอลลาร์นะครับที่สนใจคือ Exchange เนี่ยยังสามารถปฏิเสธคำร้องได้อีกนะครับอย่างคุณสุนิล อ่าคาอูรินะผู้สนับสนุนเจ้าหนี้ของ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอฟ ที เอ็กซ์ มีแผนที่จะลบคำร้องแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการตามกระบวนการของ เค วาย ซี ให้เสร็จภายในวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้าเป็นเส้นตายได้นะครับฉะนั้นหนึ่งมิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้าก็เป็นเส้นตาย นะอันนี้ก็เป็นคำร้องของศาลนะซึ่งเขาก็ระบุนะการร้องเอ่อการเรียกร้องเนี่ยที่ระบุไว้ในตารางที่หนึ่งนะครับของคำสั่งก็ไม่ได้อยู่รวมในภาคผนวกของ A นะครับที่แนบมาด้วยนี่ และยังดูปฏิเสธได้นะครับแล้วก็ หากผู้ถือเนี่ยเรียกร้องดังกล่าวก็ไม่ส่ง เค วาย ซี ทั้งหมด ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ Recover Trust นะครับผู้ที่ขาย เค วาย ซี ก็ต้องร้องขอภายในวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้าเวลาเนี่ยของ ฝั่งของเขาเนี่ยคือประมาณสี่โมงนะครับเป็นเส้นตายในการส่งนะ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับต่อมานะ ก็จะไปในเรื่องของ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า น่าจะไปเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เนี่ยจะน่าจะเป็นเรื่องของภาษีนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย อ่าเราก็เห็นแล้วว่าแต่ละประเทศโดนยังไงมีรายละเอียดยังไงนะครับ อ่าส่วนตัวผม ผมมองว่ายังไงผมไม่ได้มองเรื่องเป็น political นะครับ ผมมองเป็นเรื่องของ อ่าเล่นเกมทางการเงินมากกว่า นะครับ คือทรัมป์เนี่ย เขา พยายามที่จะดึงเงินกลับ ฝั่งของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตัวของโรงงาน ก็เริ่มบังคับแล้วเป็นไกลๆว่าจะเข้าไปตั้งที่โรงงานนะครับ แล้วก็ตัวของ อ่าภาษีนะครับซึ่งทุกคนเนี่ย ก็จะต้อง ต้องโดนอ่ะนะแต่อยู่ที่ว่าประเทศไหนเนี่ย จะสามารถต่อรองกับทรัมป์ได้นะครับโดยที่ ตัวเองได้ประโยชน์แล้วเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยเขาอาจจะได้ประโยชน์มากกว่า ซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีคุย นะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าประเทศไทยเนี่ย จะได้ขนาดไหนนะนะครับก็ต้องเอาไปคิดกันว่าไอ้ภาษีนำเข้าเนี่ยออกมาจะเป็นยังไงแล้ว สิ่งที่ วางแผนกันไว้เนี่ย นะครับอย่างเช่นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาลงทุนจากอเมริกาเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าถ้า แนวของโดนัลด์ทรัมป์มาอย่างเงี้ย ก็ อาจจะไม่มี นะครับประเทศไหนเข้ามาลงทุนต้อง ต้องต้องพึ่งฝั่งจีนอย่างเดียวอะนะ นะครับเพราะว่าเขาไม่มีแผนที่จะเข้ามาอยู่แล้ว นะครับในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ ไอเราไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไอเวียดนามอะนะ เวียดนามก็ น่าจะลำบากหน่อยน่าจะต้องพึ่งจีนอะเดี๋ยวดูทางเวียดนามแล้วกันว่าเขาหาทางออกไง นะครับแต่เวียดนามเนี่ยเขาพึ่งสหรัฐเยอะอยู่แล้วเขาน่าจะได้เครดิตแล้วก็ได้การต่อรองดีกว่าเรานะ แต่ ต้องดูอะนะว่าเขาจะต่อรองยังไงนะบิตคอยน์ร่วง แปดหมื่นสองพันสองร้อย ดอลลาร์ในวันพฤหัสนะครับท่ามกลางการเทขายในตลาดทั่วไปเกิดจากการประกาศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เกี่ยวกับภาษีศุลกากรใหม่ทั่วโลกนะครับข้อมูลของ CoinGecko จริงผมว่า หลักๆเนี่ยเขาดึงเงินกลับมากกว่านะครับเขาเตรียมแล้วว่าอเมริกาเนี่ยจะเข้าสู่สภาวะ recession นะครับจนที่จะต้องหันมาใช้หนึ่งคือ ซี บี ซี สองคือ ไอ้รูปแบบเศรษฐกิจ การผลิตอะไรทุกอย่างเนี่ย ทำกะรีใหม่หมดเลยนะครับก็คือเอานักพัฒนาพวก วิศวกรเนี่ยที่เกี่ยวกับพวกบล็อกเชนแล้วก็ เอ ไอ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้าไปนะครับก็ เข้าไปพัฒนาอเมริกาก็ไม่รู้ว่าจะทันเปล่านะสี่ปีอะนะ แต่ หลายอย่างในอเมริกาก็น่าจะเกิดแหละ นะครับเพราะเขา รีเปลี่ยนใหม่เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ยินข่าวอะไรพวกเนี้ยนะ แล้ว เอ่อมันซ่อนอะไรไว้เนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับ การพัฒนาเนี่ยมันมันตอนนี้เราก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลตรงนั้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เอ่อ ข่าวเนี่ยน่าจะเน้นเรื่องของ politics มากกว่า economy มากกว่านะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ economy มากกว่า นะครับเราดูคนละมุมกันนะ ศุลกากรการครั้งใหญ่นะตอบสนองต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินระดับชาตินะที่ขาดดุลการค้าของสหรัฐในปริมาณมากและต่อเนื่อง นะ คำสั่งฝ่ายบริหารนะครับกำหนดภาษีขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้านำเข้านะครับจากทุกประเทศโดยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ห้า เมษายน นะแล้วก็สำหรับประเทศที่สหรัฐมีการขาดดุลการค้าจำนวนมาก ภาษีศุลกากรเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการใช้ตั้งแต่วันที่เก้านะครับ วันนี้วันที่ห้าอยู่นะ นะก็มีการบังคับใช้ฉะนั้นเราต้องคุยกับเขาแหละ อยู่ที่รัฐบาลเราจะคุยหรือเปล่านะ นะครับ ก็ต้องดูด้วยกัน เรารู้สึกว่าประเทศไทยโดนไป สามสิบ เนาะ จีนต้องเผชิญกับภาษีศุลกากร สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยุโรป ยี่สิบ นะครับ ไต้หวัน สามสิบสอง เกาหลีใต้ ยี่สิบห้า อิสราเอล สิบเจ็ด นะครับ แล้วภาษีศุลกากรเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของรัฐบาลในการส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสหรัฐ และลดลดการพึ่งพาสินค้าต่างประเทศนะครับ ดังนั้นความไม่แน่นอนนี้ก็เป็นภาษีการค้าของสหรัฐนะครับ และความเสี่ยงต่อสภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้วย นะ คงทรัมป์คงพยายามทำให้มันถดถอยแหละนะครับ เพราะว่าต้องการจะเปลี่ยนหน้าเศรษฐกิจออกมาเป็นแบบใหม่เป็นแบบดิจิตอลจริงๆนะ ไม่รู้ว่าทำได้เท่าไหร่ นะ ดูจากโปรเจกต์เรื่องของ Stargate เลยอะไรเอ่ยนะ นะทำให้ตลาดเนี่ย ทุกเหรียญ drop ลงหมด นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทาง NASDAQ เนี่ย เออผมจำจำหุ้นบางตัวไม่ได้ลบไปตรงพันเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก X Arthur Hayes นะครับ วันที่ สาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า ใน X นะ ซึ่ง ผมไม่ขอเจาะอะไรมากกว่านี้ คุณลองไปหาช่อง ที่ ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะก็ได้นะครับ แต่เอาละ ก็เป็นผลดีต่อตลาดคริปโตระยะยาวแน่การดึงเงินครั้งนี้นะ อาจจะระยะสั้นอาจจะ อารมณ์ปอจอยสักหน่อย แต่ในระยะยาวเนี่ย อืม น่าสนใจนะครับ ว่าทรัมป์และสหรัฐอเมริกาจะพัฒนาเศรษฐกิจ ไปในทิศทางไหนนะครับ หลังจาก recession ไปแล้ว อันนี้ เป็นข่าวสุดท้ายนะครับ จากคุณโรเบิร์ตคิโยซากิบอกว่าดีกว่าบิตคอยน์ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเผยเห็นหนังสือที่เขาเลือกครับ อ่าโรเบิร์ตคิโยซากิก็ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะ ก็บอกว่า อ่า เห็นว่าเงินน่ะมีค่ามากกว่าทองคำและบิตคอยน์นะครับ อันนี้จริงนะนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ย พอเวลาคนรวยเนี่ยนะครับ ต้องสู้กับตอนอยู่ในสภาวะเงินเฟ้อเนี่ย เขาจะต้องมีเรื่องของ อ่าเงินสดเนี่ยในการบริหารได้ชัดเจนที่สุด อ่าคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็องค์กร ใหญ่ๆ อย่าง Berkshire Hathaway นะครับของ คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ในการสะสมเงินให้มากที่สุด นะเพื่อจะรู้ว่าตัวเองจะต้องลงทุนในอะไร นะครับ เมื่อเศรษฐกิจมันกลับมาแล้วมีทิศทางที่ชัดเจน วอร์เรน บัฟเฟตต์จะต้องตัดสินใจ เข้าช้อนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ เป็นเทรนในอนาคตนะ นะครับ ก็เงิน นะ ใช่สำคัญที่สุดนะครับ ตอนนี้ ทองคริปโต หุ้นผันผวนหมดครับ ไม่มีอะไรดีที่สุดนะครับ เราถึงได้บอกว่า ทุกอย่างนะครับในโลก Clash of King นะครับ ไม่ใช่ Clash of Trash นะ ใครบอกว่า Clash of Trash เนี่ย แปลว่ายังไม่เคยอยู่ในสภาวะที่ ในสภาวะที่ เศรษฐกิจ นะครับ เกิดฮีเตอร์สูงสุด นะครับ หรือเกิดสภาวะเดือดแบบสูงสุดเลย นะครับ หรือว่าเกิดสภาวะที่คับคล้ายคับคาที่จะเป็น recession หรือมันแย่สุดนะ คำนี้ เราจะจำไปจนวันตายนะครับ แล้วเราก็เข้าใจด้วยว่า ไอ้คำนี้ว่า Cash of King เนี่ย ในช่วงเวลาเนี้ย มันคือสิ่งที่ บอกเลยนะครับว่า เงินก็คือ สิ่งที่อยู่บนสูงสุด นะครับ ยิ่งกว่าสินทรัพย์ตรงไหน นะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยอยู่ประมาณนี้ โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย ก็ ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ดังนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่มของ Luna Classic เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ